สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุมคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ บ่ได้ออกไปหาปลานะครับแต่มื้อนี้ก็มาลองมาใส่จูมั้งครับผมว่าบ่รู้ว่ามันจะเป็นแนวใด จักสิได้โตบ่ได้โตก็บ่รู้เด้อพี่น้อง บ่ทันเคยใส่จักเทื่อครับนี่ครั้งแรกของผมครับ อีจูของเราก็มีแค่ ห้าหลังครับผม นี่ครับ ใส่จูปลาไหลครับผม เหยื่อของเราก็เป็น เหยื่อใส่เดือนครับใส่เดือนสับใส่ครับพ่นปวกครับ แต่ไอตอนที่ใส่เหยื่อบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ฟ้าวครับฝนก็ตกลงมายันถ่ายทำบ่ได้ครับผมตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ครับ ใส่ไข่หน่อยหนึ่งเลยครับเด้อเห็นเพิ่นบอกมาก็เลย เอฟ ซี เพิ่นบอกมาก็เลยลองลองเฮ็ดเบิ่งครับ ไปเดี๋ยวไปใส่จูน้ำกันก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะค่ำมันครับฝนก็ มาครับลงเม็ดปอกแปกปอกแปกมาอีกแล้วเมื่อกี้ก็ตกอยู่ครับ ไปพี่น้อง ใส่จูน้ำกันครับผม อ่ะใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับหลังสุดท้าย เป็นหมายที่หมายอยู่ใกล้บ้านครับผม หมายใกล้บ้านเป็นคลองหน่อยๆครับหม่องนี้ คลองหน่อยๆหมายใกล้บ้านครับ เดี๋ยวเบิ่งซื้อมื้อเช้าค่อยมาลุ้นมายามนำกันเด้อพี่น้องว่าจะ มันจะมีผลมีแต้มให้พี่น้องมึงบ่ครับว่าว่าบ่รู้ว่าจะได้โตบ่ ผมก็บ่การันตีเด้อครับว่าผมบ่เคยใส่จักเทื่อครับอีจูครับ นี่เป็นครั้งแรกครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า ลองใส่เหยื่อนั่นเหยื่อนี่เบิ่งครับนี่ผมก็สั่ง Lazada มาครับผมอีจู ลองมึงก่อนครับหาหลังครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายเฮา ไปกลับบ้านกลับซองพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลงน้ำยามมายามนำกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมมา ทางมายามอีจูครับผมยามอีจูยามมื้อเช้าครับ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนครับผม ตกคักตกแน่ ตกยังเล่นตอนนี้ยังเล่นไปปล่อยเลยครับยามมื้อเช้า ไปครับพยายามอีจูเหมือนกันครับบ่รู้ว่าจะมีความหมายบ่เด้อครับมื้อนี้ ไปครับผมยามอีจูครับ ไปครับพยายามลังแรกกันเลยครับ โอ้ยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ตกอย่างใดก็ตกมืดมือมืดคืนครับผม ตกคักตกเนี่ย ยังไงเนาะบ่เคยใส่เกลือเด้อพี่น้อง ครั้งแรกเลยครับใส่จู เป็นจังได โอ้ยบ่มีหยังดอกพี่น้องมึงเนี่ย เออ บ่เคยใส่ก็บ่ก็บ่ได้หรอกครับหลักสองครับผม โอ้แม่งหยังมาหลายเลยพี่น้อง โอ้ แม่งหลังสองเป็นไดครับ โอ้ บ่มีหยังดอกพี่น้องว่าไง โอ้ยฝนก็ลิ้นไปปล่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ดีคักแท้ฝน ไม่ดีตอนละลานี่ครับ ดีตอนเขาไอ้ตั้งท้องโอ้ยเหงือดไหล ได้อยู่เบิดมือเบิดคืน ตกมาแห้งนะครับแต่ลิ้นอยู่เบิดคืนละโลด เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวค่อยอยู่จังซี่แหละ หลังที่สามเรา ตัวละ โอ้ผุดนี่ทั้งผุด ย่างเลยพี่น้อง <coughs> ได้เนาะ โอ้น้ำขึ้นหลายพี่น้อง น้ำมากเลยก็ดอดเนี่ย ฝนตกคัก อึ๊บ อ่า แจ๋วพี่น้องสุดยอด ได้แต่ง่า <laughs> ไป ทางมัน เอาน้องมันทางหัวมัน เห็นแต่เขาบอกมากก็ร้องมือเสือดอกพี่น้อง <laughs> บ่เคยใส่เพียครับ หลังที่สี่พี่น้อง อีโจมีหาหลังครับผม สั่งลาซาด้ามาหาหลัง หลังที่สี่จะเป็นยังไง มารุนมารุนกรุนกัน แก้ว ให้มันแดงสีนะแม่ อืม เดี๋ยวจะง่ายคือเขาพี่น้อง แก้ว มันจะง่าย ไป ดูหลังต่อไปครับหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายครับ หลังที่ห้าของเรา โอ้น้ำขึ้นหลายพี่น้อง จนสมิดมึงเนี่ย สุดยอดหมานง่ายเลยครับ อืมหมานแต่ง่าย เดี๋ยว ไป เนี่ยเอาง่ามันเป็นเอาเอาง่ายจุยเราไป ไป ไปอ้อมจิน ไปพี่น้องกลับบ้านครับซ่องแล้วครับฝนตกครับ ลิ้นไปป่วยอยู่นี่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ จะฝาก ต๊ะคนบ้านช่องหน่อยๆด้วยครับเด้อ อันอยากหาอยากหากินก็มีมือหมานมือบ่อแล้วครับผม ไปเข้าบ้านเข้าซ่องบ้านนี่ สรุปสุดท้ายนี่ก็ต๊ะคนบ้านก็ขอลาก่อนเด้อครับเด้อมื้อนี้ผมมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องครับผม สุดท้ายนี่ก็ต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม